กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมแอปนะครับวันนี้นะฮะก็มีปัญหารถของรุ่นพี่นะครับเขาสตาร์ทไม่ติดนะครับก็เอาเป็นว่าเงียบไปเลยนะครับหน้าปงหน้าปัดไหลไฟก็ไม่ขึ้นนะครับผมก็เลยสันนิษฐานไว้อย่างแรกเลยก็คือหนึ่งแบตน่าจะหมดนะครับหรือไม่ก็เสื่อมเดี๋ยวเราจะมาเช็คแบตดูนะฮะอุปกรณ์ที่ผมจะเอามาใช้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Pouch Repair Charger นะครับซึ่งเคยได้รีวิวไปเกี่ยวกับการชาร์จแบตของ Ducati ไปแล้วนะฮะวิธีการนะครับผมก็จะเอาที่คีบนะครับสายสีแดงก็คีบเข้ากับที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สายสีดำนะครับก็คีบเข้ากับที่ขั้วลบเช็คดูครับว่าไฟมีวิ่งไหมยังไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับถ้าไฟในแบตมีนะครับมันจะโชว์เตือนที่หน้าปัดของเจ้าตัวเครื่องมือการชาร์จนี่เลยนะครับปรากฏว่ากรณีนี้ไม่มีเลยแสดงว่าไม่รู้ทำอีท่าไหนไฟหมดมันน่าจะรั่วออกไปหมดเลยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็คิดว่าการจ้ำไฟรถต่อรถก็ไม่น่าจะติดนะครับคิดว่าคงต้องยกไปให้ช่างอัดประจุใหม่แต่เมื่อเรามีเครื่องมือนี้ไม่จำเป็นจะต้องยกไปไหนเลยนะครับมันดีตรงนี้นี่แหละแล้วก็ไม่ต้องไปง้อช่างด้วยครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะผมก็จะทำการเอาขั้วที่ต่อสายแบตของตัวรถนะครับออกจากขั้วแบตของแบตเตอรี่ออกซะก่อนนะครับก็เช็คดูนะฮะว่าเห็นไหมฮะไฟไม่มีเหมือนกันนิ่งสนิทมีการเขียนวันที่ที่แบตไว้ด้วยนะครับคือแปดมีนาหกสามก็แสดงว่าแบตไม่ได้เก่านะฮะจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับเพื่อให้กระแสไฟวิ่งมาจะเห็นได้ว่าที่หน้าปัดนะครับมันขึ้นว่าไฟเต็มเลย เอฟ ยู แอล ก็น่ามาจากคำว่า full นะที่ว่าแปลว่าเต็มนะครับอย่างเงี้ยมันแปลว่าชาร์จไม่เข้านะครับวิธีการจะทำยังไงครับก็ง่ายๆครับก็ให้เพื่อนนะครับกดปุ่มคำว่า repair ตรงกลางไปหนึ่งทีครับเปลี่ยนจากคำว่า full นะครับให้เป็น พี ยู แอล ก็น่ามาจาก pulse นะครับซึ่งมันจะเป็นการกระตุ้นเซลล์แบตเตอรี่นะครับให้สามารถทำการชาร์จได้ก็ให้ทำการ repair มันไปนะครับสักห้านาทีนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนมาเป็นระบบการชาร์จก็คือกดปุ่มกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเห็นได้ว่าไฟมันวิ่งเข้ามาแล้วจากนั้นเราก็ทำการชาร์จไปได้เลยนะครับของผมเนี่ยตอนแรกที่ผมสังเกตนะแบตเตอรี่คันนี้อันนี้คือ Toyota รุ่น Revo นะยังไงก็ไม่สามารถที่จะติดเครื่องยนต์ได้แน่นอนนะมันจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยประมาณสิบสองขึ้นนะครับจะให้ดีประมาณ สิบสองจุดสาม โวลต์ก็ต้องชาร์จให้ถึงระดับนั้นนะครับถึงค่อยมาติดเครื่องยนต์นะงั้นก็เดี๋ยวเฟืองไดสตาร์ทก็รูดนะอันนี้ผมก็ตัดภาพแล้วนะครับชาร์จไปเกือบห้าชั่วโมงนะกว่าจะได้ สิบสองจุดสาม เนี่ยก็เดี๋ยวต่อไปผมจะลองทดสอบดูนะครับว่าเครื่องยนต์มันติดจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นได้ว่านะครับผมถอดปลั๊กแล้วมันก็ สิบสองจุดสาม สิบสองจุดสี่ ยังครึ่งของตัวแบตเองนะฮะก่อนที่เราจะทำการทดสอบติดเครื่องยนต์นะครับก็ให้ถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับก็ถอดจากสีแดงแล้วก็สีดำนะฮะแล้วก็ใส่ขั้วสีแดงสีดำหมายถึงขั้วของรถยนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปติดเครื่องยนต์กัน งอไฟมาเต็มระบบนะอ่ะเดี๋ยวเราบิดดูสตาร์ทนะครับ อ่ะตอนนี้มันติดแล้วนะอาจจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวออกไปฟังดูข้างนอก งอแหลมเลยฮะ เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวผมจะดับรถนะฮะแล้วก็ทำการชาร์จให้เต็มแบตเตอรี่เลยนะครับ ผมชาร์จมาก็ตั้งนานนะก็ตลกตัวเองเหมือนกันไม่ได้ดูเลยครับที่ตาแมวแบตเตอรี่ของโตโยต้ามันมีตาแมวด้วยครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะก็ถ้าขึ้นจุดสีแดงตรงกลางอย่างเดียวก็คือต้องชาร์จไฟนะครับถ้าสีเขียวรอบด้านตรงกลางเป็นสีแดงเนี่ยก็คือไฟมีตอนนี้มันอยู่ในโซนที่จะต้องชาร์จนะครับก็คือมีสีแดงจุดเดียวตรงกลางนะครับก็เดี๋ยวจะชาร์จต่อไปให้เต็มนะฮะ ตอนนี้แบตผมก็เต็มแล้วนะครับใช้ระยะเวลาประมาณสิบกว่าชั่วโมงกว่าจะเต็มก็เมื่อถอดตัวชาร์จออกนะครับตัวแบตก็มีไฟอยู่ที่ สิบสามจุดหกจุดเจ็ด เมื่อดูในตาแมวนะก็พบว่ารอบๆของตัวไฟสีแดงนะมันมีเหมือนน้ำยาสีเขียวอ่ะขึ้นมารอบๆด้านแล้วนะฮะก็คิดว่ามันคงจะชาร์จไฟเต็มแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวจะใส่ขั้วแบตของรถยนต์นะครับแล้วก็สตาร์ทก็ถ้าเกิดไฟมันมีมากพอนะมันก็สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลย อ่าระบบไฟไม่มีปัญหานะก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับมันติดชึ่งไหม อ่าติดชึ่งดีนะครับก็แสดงว่าผมแก้ไขปัญหานี้ผ่านนะ ก็เพื่อนท่านใดชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับกดติดตามตอนต่อไปคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ